สวัสดีครับทุกคน ว่า
อ้าว
กะเพราไก
ไก่ยังไม่มีเลย
่ ฮะ
ไก่
ไก่ไม่มีเหรอ
ไก่ยังไม่มาเลยวันนี้
หรอแล้วเนี่ย
มีหมู
หรอ
กับหมูกรอบอาจารย์ยังไม่ออกเหรอ
จานจะไม่ออกเลยทำไงดีล่ะทีนี้
เอาหมูได้ไหมอ่ะ
อาจารย์ไม่กินหมู กินไก่
ว่ายังไม่มาเลย
เหรอ
รอแป๊บได้ไหม นึกว่าไม่มา
สวัสดีจ้า ครับ
ยาย ยาย เพิ่งไปรองเท้ากับไก่มาเร็วๆให้แป๊บนึงได้ไหมเพราะว่าลูกค้ารออยู่ สั่งเขาไปแล้วเดี๋ยวรอ
ได้ได้จ้ะได้จ้ะ แม่ไก่แม่ค้าเขาสั่งไก่พิเศษเลยนะเนี่ยสั่งจากโลตัสให้เลยนะเนี่ย อาจารย์กินกะเพราไก่อีกแล้วสวัสดีครับ ร้านประจำร้านประจำร้านนี้เขาผัดอร่อย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อาจารย์ออกรอพอหรือยังครับ ยังนะยังไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลนะ ก็เนี่ยกำลังผมกำลังจะไปหาไปไปเฝ้าอาจารย์นะ อ๋อหนูกำลังไปเข้าเวรฟังพี่หมีไปด้วยอ๋อ เข้าเวรนี่เป็นอะไรจ๊ะ เปิ้ลเป็นยามเหรอเข้าเวร หรือเป็นตำรวจ นอนอิ่มจ้า เข้าเวรหรือว่าเป็นทหารเปิ้ล ตะกร้า ตะกร้าตะกร้ายังยังไม่มีนะตะกร้ารอก่อน อ๋อดูทีวี สวัสดีครับ เนี่ยร้านเนี้ย อ๋ออยู่บริษัทขนเงิน ว่างๆมาขนจากบ้านพี่ไปหน่อยดิ ซื้อข้าวร้านเดิมจ้ะ ขนเหรียญนะนะ โอ้ขอบคุณมากเลยดีใจ <coughs> โอ้ ดูสิ แม่ค้า สั่งรีบสั่งมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาเลยอ่ะรีบมาทำให้อาจารย์ดูดิซื้อโลตัสมาหนึ่งโลโอ้ดู สุดยอดเลยดูแม่ค้าจังเลยรู้ว่าจะทำให้อาจารย์ปกติไก่เขายังไม่มาเขาจะมาสายกว่านี้ เขารู้ว่าเป็นอาจารย์เขาก็เลยรีบสั่งมาให้พิเศษโอ้สุดยอดเลยขอบคุณมากเลยครับ
เอาเรือเหรอคะ
เอา ของอาจารย์เอาเผ็ดน้อยนิดนึงนะไม่ใส่น้ำตาลนะ แล้วก็ วันนี้เอาเผ็ดน้อยหมดเลย เมื่อวานเผ็ดมาก
ยังบอกว่าอาจารย์ชอบกินเผ็ดเนาะ
ของอาจารย์ไม่ใส่น้ำตาลนะของพวกผมมาใส่น้ำตาลเอ่อใส่น้ำตาลสองกล่องไม่ใส่น้ำตาลกล่องหนึ่ง แล้วก็เอาผัดผักรวมแบบวันนั้นอ่ะอีกกล่องหนึ่ง
ผักรวมราดข้าว
ครับ
ใส่อะไรไหมคะใส่หมูเหรอหรือใส่
ใส่ ไก่นั่นแหละ เอาตามนี้เลยครับ
อาจารย์ยังไม่ออกเหรอคะ
อาจารย์ยังไม่ออกครับ หรือว่าของอาจารย์อ่ะเอาใส่ถุงเออเอาเป็นกับดีเอาเป็นกับดีกว่าเฮ้ย
ราดข้าวก็ได้
แต่จริงๆอ่ะถ้าราดข้าวอ่ะน้ำมันจะไอ้นี่ลงไปในข้าวมันจะอร่อยเนาะเอาราดข้าวนั่นแหละ ขออาจารย์ไม่ไม่น้ำตาลนะครับ เอ่อ ไม่เน้นหนังเอาแต่เนื้ออย่างเดียว เดี๋ยวมานะอาจารย์ก่อนเราไปเดิน ไปเดินดูสิอาจารย์อยากกินอะไรไหมนะวันเนี้ย จริงๆอาจารย์ชอบกินหมูยอนะ ว่าจะแวะซื้อหมอหมูยอให้อาจารย์ด้วย เราจะคิดถึง คนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เดี๋ยวเดินหาหาเลาะ หาเลาะแนวก่อนมีอะไรให้อาจารย์กินบ้าง สวัสดีจ้า รอแป๊บนะ ไปเดินดูก่อนว่า ว่ามีอะไรพอจะให้อาจารย์ทานได้บ้าง สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่สุดถนนสุทธิสารนะ ไม่มีคนจอดเลยนี่ยืนอยู่ตรงนี้นะเนี่ย ยืนอยู่ตรงทางม้าลายนะเนี่ย สุดยอดเลยไม่มีคนจอดเลยอ่ะ ขอบคุณครับ เราจะมาเดินดูกันนะ ว่าจะหาอะไรให้อาจารย์กินบ้าง ขาหมูน่ากินมากเลย <coughs> อันนี้พระจ่าครับผม ข้าวเหนียวดำขายไงจ๊ะ อันนี้ข้าวเหนียว
สิบห้าบาทจ้ะ
อันนี้ข้าวเหนียวดำใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สังขยาเหรอ
ใช่ค่ะ
เอาข้าวเหนียวดำสังขยาจ้ะ
ค่ะ
เอาสองก็แล้วกันจ้ะ
ค่ะได้ค่ะ
โอ้ อันนี้ รับเงินสดใช่ไหม กุ้ยช่ายขายไงจ๊ะ
ไม่ใช่ขายสี่สิบห้าบาท
ผมมีแบงค์ห้าร้อยอ่ะ มีทอนไหมอ่ะ มีใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวไปซื้ออย่างอื่นก่อนก็ได้ เอานี้ชุดหนึ่งจ้ะ
ค่ะ
อ่าโอเค เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ ทั้งหมดเป็นทั้งหมดหกสิบห้าบาทถูกต้องไหมจ๊ะ
อืมใช่ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่สี่สิบห้า
สี่ห้าอันนี้สามสิบ
โอเคจ้ะเดี๋ยวมาเอานะจ๊ะ ฉันมีแบงค์ห้าร้อยเขาจะด่าหัวเอา สาคูก็น่ากิน มันจำกัดไลค์ฉันเพราะว่า ฉันอะไป ไอ้นี่ อาจารย์ชอบกินหมูยอฉันมาเดินดูหมูยอให้อาจารย์ อาจารย์ชอบกิน อาจารย์ชอบกินคั่วกลิ้ง แกงหอยใบชะพูร้านนี้อร่อยรู้อีก รู้อีกเนี่ย สวัสดีจ้านนท์ กำลังรอต่อคิวนะร้านนี้คนเยอะ ดูดูเขาตักนะทุกคน อันนี้สามสิบบาท สามสิบบาทนะ อ๋อสี่สิบ
ห่อหนึ่งแล้วก็ตักมาสามชั้นห่อหนึ่ง
ดูนะเยอะไม่เยอะดูนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไก่อ๋อมองไม่เห็น
ห่อละสามสิบห่อละสามสิบ ผมเอาไก่ทอดกับตับ ไม่เอาข้าวเหนียวได้ไหมจ๊ะ
ไก่กับตับขีดนะ
ใส่
ขีดละสี่
อ่ะอย่างละขีดจ้ะ
ไก่กับตับ
ไก่ทอดอ่ะอันนี้อันนี้อะไรอ่ะอ๋อหมูอ้อจ้าจ้าจ้าไก่เอาไก่
ไก่อันนี้พี่ เอาอย่างละขีดนะ
เอาอย่างละสี่สิบอ่ะจ้ะ
อย่างละสี่
เยอะมากสี่สิบบาท เอาตับด้วยจ้ะแบงค์ห้าร้อยมีทอนได้เนาะ ถูกมากอ่ะ นี่จ้ะ เยอะมาก ครับผม
เอาหมูกับไก่
อาจารย์ชอบกินอะไรทอดทอดจ้าจ้าของคุณจ้า
หมูกับไก่
โอ้ปลาทู
คุณพี่พุทธกิจทำอะไร
อ้าว
สวัสดีค่ะตาใหญ่
จริงๆอาจารย์ชอบกินคั่วกลิ้งนะเนี่ย เอาคั่วกลิ้งไปด้วยก็ได้ คั่วกลิ้งถุงหนึ่งจ้า เดี๋ยวอาจารย์บอกซื้ออะไรมาเยอะแยะ ค่าเบิงเดอร์ จริงๆอยากกินอันนี้แหละพี่ติ๊กคิดพี่ติ๊ก จริงๆอยากกินอันนี้แหละ คั่วกลิ้งอะไรจ๊ะเนี่ย ไก่ใช่ไหมจริงๆอยากกินอันนี้นะเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์ว่า ไม่ใช่ ก็ไม่ใช่
ค่ะ
ไม่มีหมูยอทอด ครับผม เฮ้ย จะเจ็ดโมงแล้วยังไม่ได้ออกไปไหนเลย โอ้ขนมใส่ไส้อาจารย์ก็ชอบอ่ะ ใส่ไส้ขายไงจ๊ะ
มาไปยี่สิบค่ะ
เอามามัดหนึ่งจ้ะ โอ้ยฉันจะซื้อทุกอย่างไม่ได้นะเนี่ย <laughs> นี่จ้ะ นัดเดียวพอให้อาจารย์ลูกศิษย์ไม่ต้องกิน เริ่มจะเต็มไม้เต็มมือแล้วจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะป้า เอ่อ หกสิบห้าเหรอ
ห้า
หกสิบห้าหกสิบห้าเมื่อกี้สี่สิบห้ากับยี่สิบ
เจ็ดสิบห้า
อ้าวทำไมเจ็ดสิบห้าล่ะป้า
อันนี้สิบห้าบาทค่ะ
ตอนแรกป้าบอกผมสิบบาทไม่ใช่เหรอ
สิบห้าบาทจ้ะ
ป้าพูดผิดใช่ไหม ตอนแรกป้าพูดผิดใช่ไหม
ใช่
ป้าบอกตอนแรกผมมาอันนี้สิบบาทนะ แล้วอันนี้สี่สิบห้า
อันนี้สิบห้าบาท
เอาสิบห้าบาทนะถูกนะ
นี่สามสิบอันนี้สิบห้า
อ่าโอเค ชัวร์นะป้า
ค่ะ
จ้า ป้าเนี่ยขึ้นราคาอย่างไวเลยนะป้าอุ๊ยขอโทษนะจ๊ะ คุณป้าขา ขาไปหกสิบห้าขากลับเจ็ดสิบห้าเฉย เต็มไม้เต็มมือเลยจ้ะ เท่าไหร่จ๊ะพี่ ลืมบอกขออาจารย์ไม่เอาไก่เป็นสับไม่เป็นไรทำทำไปแล้ว
อะไรเนี่ย ซื้ออะไร
เราซื้อมาเต็มเลยครับ ของผมราดไปเลยจ้ะพริกน้ำปลา โอ้ดูพริกน้ำปลาเนี่ย ทุกคนสวัสดีจ้า M N M ดูพริกน้ำปลาเนี่ยโคตรอร่อยอ่ะ เขาบีบมะนาวใส่เปรี้ยวๆอ่ะ ไม่แซ่บหลาย
ของอาจารย์นะ
ขออาจารย์อยู่ไหนจ๊ะ
น่าจะเลยเนาะ
ราดเลยจ้ะ เต็มถ้วยอ่ะป้าจัดให้เต็มถ้วยเลย ขออาจารย์ดูดิถ้วยมันใหญ่นะเนี่ย
อาจารย์ยังไม่สั่ง
ของผมขอราดพริกน้ำปลาก่อนนะครับข้าวอ่ะ ว่าจะบอกว่าข้าวไม่ต้องเยอะไม่ทันแล้ว ไม่ต้องเยอะหรอกป้าโอเค เพราะเมื่อวานก็กินไม่หมดป้าให้เยอะมาก ขอบคุณครับ
ค่ะ
อันนี้ก็ไม่ต้องเยอะเหมือนกัน
ผักรวมลาบนะคะ รวมลาบ
อันนี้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 ของคุณนายแก้วอันนี้ของคุณหมี นี่จ้ะ
ผักรวมลาบได้เลยค่ะ
ถ้า ไม่ล่าจ้ะไม่ล่าจ้ะ แต่เช้าเลย อันไหนของผมติ๊กไว้หน่อยได้ไหมอ่ะอ๋อมันข้างล่างก็ได้เขียนเป็นข้างล่างก็ได้กล่องผม
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้ามัดให้หนังยางจะได้เลย
อ๋อมัดยาง ดูดิ อย่างเยอะห้าสิบบาท ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ
ทั้งหมดสองร้อย
สวัสดีครับพี่ตา วันนี้กับข้าวหมดไปห้าร้อยจ้ะ ไม่ใช่ที่นี่ห้าร้อยนะ มีที่อื่นด้วยจ้ะดู
ไม่ได้เอาน้ำปลาให้อาจารย์หรอก
เอาไหมเอาจ้ะ
ได้
นี่ผักผัก ผักผักรวม ผักเขาต้มก่อนนะจ๊ะ ผักเขาต้มก่อนนะจ๊ะเขาลวกก่อนจ้ะให้มันนิ่มๆจ้ะไม่ทอดทั้งแข็งๆแบบนี้จ้ะ ของเอ่อของอาจารย์ไหนนะพี่ ขออาจารย์แยกไปถุงหนึ่งอันนี้ของลูกศิษย์แยกใส่ถุงเดียวไปเลย โอเคครับ โอเค ของลูกศิษย์ใส่ช้อนไปด้วย
จ้า
นี่จ้ะ โอเค ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
ขอให้อาจารย์หายไว
ครับผมครับ
ๆรถไปจอดไว้ไหน
รถจอดอยู่ฝั่งนู้นครับวันนี้ ฝั่งในหน้าโรงหนังครับ
บ้านอยู่แถวนี้เหรอ
อ๋อบ้านอยู่ซอยจิ๊บจ้ะ สวัสดีนะครับนะครับทุกคน สวัสดีพี่ตา พี่ตาอนันตรา แต่ไม่ได้ อนันตาที่ไม่ได้แปลว่าตา ต้องจิรัฐา ถึงเรียกว่าคุณตา ใช่ไหมอ่ะ ชื่อตาแต่ไม่ยอมตั้งชื่อว่าอนันตา แต่เป็น ตา แต่เป็นตา แต่เป็น ตา แต่เป็นตา แต่ไปตั้งชื่อจิรัฐาไม่ชื่อตาถึงจะถูก ถูกต้องว่าพี่ติ๊ก พี่ติ๊กว่าผมพูดถูกไหม เออ พี่ตาผม take care นะผมบอกให้ ผม take care you นะ สะดุด สะดุดรักเหรอจ๊ะ หรืออะไร สะดุดรักเหรอจ๊ะ นี่ขนาดรู้นะเนี่ย เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวเจอกัน อี พี สอง ที่ ที่โรงพยาบาลจ้ะ ขอตัวขับรถก่อน แค่นี้จ้ะ